สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ เราปฏิบัติที่บ้านนะคะ ได้ไม่ค่อยดีนะคะ มีสิ่งรบกวนเยอะนะคะ เพราะบ้านไม่ค่อยมีพื้นที่ไม่มีห้องพระในการปฏิบัติธรรมนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกถูกรบกวน แล้วก็มีความหงุดหงิดมากนะคะ จะปฏิบัติได้ก็ต้องไปที่วัดเท่านั้นนะคะ แต่ว่าก็ติดหน้าที่ติดภารกิจหน้าที่การงานก็ไม่สามารถทำให้ไปวัดได้ต่อเนื่องนะคะ เราจะยังมีโอกาสเจริญในธรรมได้หรือเปล่า คือจริงๆเราต้องปรับตรงนี้นะคะ เราต้องปรับตรงนี้ คือถ้าเกิดเราไปวัดได้ยากลำบากนะคะ ไปวัดมันดีกว่าอยู่แล้วแหละนะคะ นิวรณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ ทุกอย่างมันคือสัปปายะนะคะ สัปปายะเป็นที่ที่เหมาะกับการปฏิบัติ แต่ทีนี้ในเมื่อเราไปไม่ได้ เราจะต้องปฏิบัติให้ได้นะคะ กับสิ่งที่เรามีเราเป็นนะคะ นั่นก็คือความวุ่นวาย ความวุ่นวายต่างๆนะคะ เราปฏิบัติสิ่งที่เราปฏิบัติ เราก็เพื่อที่จะปฏิบัติให้ได้กับกิเลสนะคะ ถ้าเรามีกิเลสอยู่นะคะ แล้วเราปฏิบัติไม่ได้ ไปที่วัดเนี่ยมันเหมือนกับกิเลสมันสงบ เพราะว่ามันไม่ถูกกระตุ้นออกมานะคะ แต่ว่าปฏิบัติที่บ้านเนี่ยกิเลสถูกกระตุ้นออกมา ตรงเนี้ยมันเป็นงานของเรานะคะ งานของเรา หงุดหงิดไม่พอใจมันก็เป็นฐานให้กรรมฐานเกิดได้ เป็นฐานให้สติเกิดได้นะคะ เป็นฐานของสติได้เช่นเดียวกันนะคะ หงุดหงิดเนาะไม่พอใจหนอนะคะหนอไปนี่รู้อะไรนะคะ รู้อาการแห่งความหงุดหงิดตามความเป็นจริงนะคะ ถูกรบกวนนะคะ มันอึดอัด ไม่อยากได้ยินเสียงเนี่ยต่างๆเนี่ยความรำคาญใจต่างๆ เหล่านี้เป็นปฏิฆะนะคะ เราก็กำหนดรู้ตามความเป็นจริงได้เลยนะคะเนี่ยเหมือนกับพี่มิ้นนะคะ สมัยก่อนพี่มิ้นก็อยู่ที่ที่สัปปายะนะคะ แต่ทีนี้มาอยู่รวมกับครอบครัวใหญ่นะคะ มันการปฏิบัติแบบต่อเนื่องแบบนั่งสมาธิทีได้ สองสาม ชั่วโมงไม่มีอีกแล้วนะคะ ไม่มีอีกแล้ว ตอนนี้นั่งสมาธิแบบประมาณครึ่งชั่วโมงหรืออะไร แต่เราก็ต้องยินดีพอใจแล้วเราก็อาศัยการเจริญสตินะคะ ในชีวิตประจำวันเอามีอะไรกระทบมาอ่าไม่พอใจเราก็ดูใจนะคะอ่าอันนี้อ่าเจอสิ่งกระทบอีกแล้วอ่าไม่พอใจอีกแล้วอ่านั่งสมาธิแป๊บเดียวลูกเรียกอีกแล้วนะคะ ต้องไปทำงานนู่นนี่นั่นอีกแล้วอ่าไม่พอใจอย่างเงี้ยเราก็ดูนี่นี่คือกิเลสของเรานะคะ เราปฏิบัติกับกิเลสนะคะ เราไม่ได้ปฏิบัติแต่เฉพาะตอนสงบอย่างเดียวนะคะ เราไม่ได้มาเอาสงบ เราเอามาเอาปัญญานะคะ ในการปฏิบัติวิปัสสนา ดังนั้นปรับจิตปรับใจนะคะ แล้วปฏิบัติให้ได้นะคะ กับสิ่งที่มีที่เป็น ไม่เช่นนั้น นะคะ เราจะไปรอว่างนะคะ นิพพานไม่รอเรานะคะ เอ่อ นิพพานไม่รอเราหรอกนะคะ เราจะต้องไขว่คว้าหาพระนิพพานนะคะ จากจุดที่เรามีเราเป็นเองนะคะ นั่นก็คือตอนนี้ปัจจุบันขณะนะคะ ที่เรามีเราเป็น ก็จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ ใครมีคำถามที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็สามารถส่งคำถามมาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว รูปโปรไฟล์เป็นรูปอัญมณีนะคะ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Chat ได้ แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะ มาร่วมบุญนะคะ บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ที่มีพลังงานดีๆ งามๆแบบนี้นะคะ ของท่านนะคะ พลังดีๆต่างๆเหล่านี้จะช่วยเหลือเราทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ส่วนปัจจัยค่าครูจะกลายเป็นทรัพย์ของท่าน และเหล่าคณะสัมมาเทวดาท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเอง ไม่จำกัดการสร้างบุญไว้แต่เพียงการอนุโมทนาบุญของมนุษย์เท่านั้นนะคะ แล้วเวลาที่เทวดาทำบุญ บุญสำเร็จเป็นอานุภาพ เป็นอิทธิฤทธิ์เกิดขึ้นฉับพลันทันทีกับเทวดานะคะ เทวดาจะได้มีเหตุปัจจัยกลับมาช่วยเหลือผู้บูชาทันทีเช่นเดียวกันค่ะ ก็จึงขอฝากกันไว้ด้วยนะคะ มาร่วมบุญกับเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณท่านที่ท่านมาเมตตาสั่งสอนธรรมะดีๆกับเรานะคะ ปัจจัยทั้งหลายเนี่ยมันเป็นบุญกุศลของเราเองเนี่ยแหละค่ะนะคะ เราร่วมบุญกับท่านมันก็เป็นบุญของเรานะคะ เป็นอริยทรัพย์นะคะ สะสมผ่านเทวดาเท่านั้นเอง ก็ขอฝากกันไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ